มาฮิวเอาฮิวก่อน สวยครับมาตัวต่อไปครับตัวต่อไป สวยสวยงามใครเอาเหรอ D.Va <laughs> เอาเหรอ D.Va เอาเหรอเฮ้ย D.Va อย่างนี้เสร็จไปเลย <laughs> อติจะมาครับช็อตนี้ไปลุย let's go กูตาย ขอตุ้มหน่อยเอา หมดครับ อ้าว Play of the game เฉยครับ สวัสดีครับอยู่ผม SNOWCANDY ครับกับในเกม Overwatch นั่นเอง Overwatch 2 นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นน้องD.Va กันนะครับผมหู skin อย่างสวยแหมพลาดไม่ได้อยู่แล้วครับสำหรับ skin นี้ครับ แหมสีสวยจริงๆครับชอบครับชอบ <laughs> มาวันนี้เราจะมาโชว์ เล่น D.Va กันนะครับผมแหมไม่ได้เล่นมานานแล้วสำหรับ Overwatch นะครับผมมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอฟเฟกต์จะเป็นยังไงครับแหมระเบิดตุ้มตามแน่นอนตานี้ มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่าครับโอ้โหแทงคนเดียวครับ damage 3 <laughs> โอเคฮิวหนึ่งก็ยังโอเคก็ยังฮิวหนึ่งไปครับลุยครับมา ลุยลุยลุยพวกเราดุย มาครับเรารีบเดินไปก่อนด่านนี้ก็คือเราต้องยึดหุ่นนะครับผมแล้วก็ดันไปให้ไกลที่สุดนะครับผม เพื่อชัยชนะ มาใส่เลยยิงเลยแล้วกัน มาใส่เลยโอ้มอนมอนวิใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นโอ้ยหนักอยู่หนักอยู่หนักอยู่อุ้ยอุ้ยแตกแล้วหุ่นแตก <laughs> แตกอย่างเร็วครับแม่ เพื่อนฮิวไม่ทันฮะตอนนี้แต่ศัตรูมาเร็วมากอุ้ยใจเย็นลิงจ๋อว้า ตาย ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวมาใหม่ลิงจ๋อ เร็วมากครับศัตรูค่อนข้างที่จะเร็วพอสมควรครับผม มา ต่อให้ก่อนต่อให้ก่อนเดี๋ยวเอาจริงละเอาจริงละ <laughs> เอาจริงละมา โอเค น่าจะไหวอยู่ครับตอนนี้ แหมถ้าฮิวสักสองคนน่าจะเยี่ยมเลยครับ มา ไปครับลุยครับเล่นแบบกดดันเฮ้ยศัตรูเอาก่อนเลยอุ้ยอุ้ยใจเย็น เราฮิวก่อนเลย มาฮิวเอาฮิวก่อน สวยครับมาตัวต่อไปครับตัวต่อไป สวยสวยงามใครเอาเหรอดีว่า <laughs> สวยงามครับแหม ยอดครับ แทงเยอะก็โดน Reaper หมดครับช็อตนี้แหมตัวแก้แทง โหดครับ มา แหม ยอดครับผมมา ดันยาวครับดันยาว วางจัดครับยิงไปสามชา เนี่ย มาแล้วเฮ้ยยิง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 มาดิมาดิมาดิ come on come on come on ใส่เลยใส่ใส่ใส่อย่างนี้ต้องใส่ มาดิมา อุ้ย เอาเหรอเอาเหรอเฮ้ยดีว่าจะตาย เอาเหรอเอาเหรอมาดิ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 มา เฮ้ยได้ ยิงสายเข้าไปครับช็อตนี้มา come on man เอาเหรอดีว่าเอาเหรอเฮ้ยดีว่าอย่างนี้เสร็จไปเลย <laughs> อติจะมาครับช็อตนี้ไปลุย let's go กูตาย ขอหน่อย ขอบคุณครับ สุดยอดครับ ว้าบอกแล้วไม่ได้มาเล่นๆ skin ทำให้เก่งขึ้น 200% นะผม <laughs> เพราะ skin เลยเนี่ยจริง แม่ พลาดไม่ได้ครับสำหรับ main D.Va ครับ สุดยอดแห่งแทงครับ เอาเหรอเอาเหรออุ้ยมีคนทำอะไรครับขอทักทายหน่อยแตะมือหน่อยดิวิ่งไม่ให้มาแท็กไฟอุ้ย ulti ได้เนี่ย มาเลยละกัน โดนไหมเนี่ย อ้าวไม่โดนใคร เทียบได้อยู่อุ้ยได้อยู่ครับไถหมดครับ ตอนนี้ free support นะผม มาเล่นแบบกดดันหนักครับเอาไหมครับฟาร่าจะเอาเหรอไล่ยิงเอาบินได้คนเดียวคิดว่าบินได้คนเดียวเหรอ <laughs> คิดว่าบินได้คนเดียวเหรอขาบ้าไปเลยวิใจเย็นโดนดึงถอยไม่ทันแล้วเดี๋ยวว้าหูแตกยิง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 มาดีมาดีมาดีขโมยขโมยใจเย็นครับใจเย็นอุ้ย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 ชิบหายแล้วโลกก่อน ว้า แตก <laughs> หลบไม่ทันครับ แม่ มาเดี๋ยวเราเอาจริงเราจริงรอบเดี๋ยวเราจริงรอบ แม่ธรรมดาที่ไหนเราอะบอกเลย อย่างนี้ต้องเจอ แม่เดี๋ยวเจอ main D.Va ใหม่ <laughs> น้อง D.Va นะครับ let's go มาทีมเรามาแล้วพร้อมพร้อมใส่เลยละกันมา ใส่ครับมาครับ come on man come on ยิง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  มาครับมาใส่เลยละกันพุ่งไปตอนนี้มาดิเราต้องชนนะเป็นกำแพงหน้าให้เพื่อน เฮ้ยจะตาย support เอาไปไหนมาดิไม่รอดหรอก <laughs> ที่มันสายล้วงครับแทงสายล้วงขอตบหน่อย สุดยอดครับแม่ เดี๋ยวจะมี ulti ครับอีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะผม ช็อตนี้แหละเอาไว้กดดันศัตรูเอาดีว่าจะเอาเหรอดีว่าจะเอาเหรอเอาเหรอ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น จะเอาเหรอ เอาเอาเบ้าเอาเบ้าตามครับตาม เอาเรียบร้อยช็อตนี้ครับเสร็จครับยังไงชนเลยกันขอแท็กมือหน่อย <laughs> หงายท้องเลยทีเดียวครับแม่สุดยอดจริงครับมาครับเอาเวลาเอาเวลา ยิงครับยิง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  ulti จะมาแล้วครับยังไง คนไปก่อน ไม่ทันครับ แม่เดี๋ยวปล่อย ulti เดี๋ยวปล่อย ulti โอเคแล้วครับมา ศัตรูมันจะเข้า site เราใช้ ulti คู่เรียบร้อยมาเป็นไงค่าเข้าแน่นอน สุดยอดครับแม่ victory และ Player of the Game ก็คือ อ้าว Play of the game เฉยครับโอ้น้องD.Va ช็อตไหนครับ โอ้โหช็อตนี้เลย เก็บสี่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> โคตรสุดครับ นี่ไง เก็บหมด โอ้โห นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผม See you นะครับ
Maybe you should take it slow.